ก็สวัสดีวัยรุ่นบอร์ดเกมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยก็จะมาพูดถึงหนังที่มันมีเนื้อเรื่องคล้ายๆกับบอร์ดเกม Werewolf หรือว่าเกมหมาป่าที่ทุกคนก็น่าจะเคยเล่นหรือเคยดูกันมาบ้างแหละ ต้องบอกก่อนเลยว่าหนังที่มันเกี่ยวกับหมาป่ามนุษย์หมาป่าเห็นพระจันทร์เต็มดวงกลายร่างเป็นหมาป่าอะไรแนวเนี้ยคือมีค่อนข้างเยอะ แต่ว่ามันก็จะไม่ค่อยเหมือนกับเนื้อเรื่องบอร์ดเกมใช่ไหมจนกระทั่งผมไปเจอเรื่อง Werewolf The Beast Among Us เป็นหนังในปี 2012 เรื่องนี้เนี่ยมีเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างคล้ายกับบอร์ดเกมเลยก็คือในหมู่บ้านแห่งหนึ่งเนี่ยที่จะมีชาวบ้านทั่วไป แต่ก็จะมีชาวบ้านบางคนเนี่ยที่เป็นมนุษย์หมาป่า ในคืนที่พระจันทร์เต็มดวงเนี่ยเขาจะกลายร่าง แต่ว่าในตอนกลางวันหรือปกติเนี่ยเขาก็จะเป็นชาวบ้านทั่วไปปกติเลย คือหน้าที่ของเราก็คือต้องตามหาว่าใครกันแน่ที่เป็นมนุษย์หมาป่าในหมู่พวกเรา เห็นไหมว่าพล็อตหนังของเรื่องนี้ค่อนข้างจะคล้ายกับบอร์ดเกมที่เราเคยเล่นหรือเคยดูกันมากที่สุดแหละ เดี๋ยววันนี้เนี่ยก็จะมาสรุปหนังเรื่องนี้คร่าวๆเนี่ยให้ฟังกัน แล้วก็จะมาเปรียบเทียบด้วยว่ามันเหมือนบอร์ดเกมตรงไหนไอตัวละครไหนเนี่ยคือบทบาทอาชีพอะไรอะไรเงี้ยแต่ถ้าใครเนี่ยอยากดูหนังเต็มเรื่องรับชมความสยองขวัญแบบเต็มที่เนี่ยก็ตามไปดูเรื่องนี้ได้เลยที่ Apple TV ตัวหนังเนี่ยเล่าถึงเรื่องราวในยุคสมัยก่อนในฝั่งยุโรปเนี่ยก็จะมีหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่อยู่ห่างไกลจากตัวเมืองอยู่ในป่าแบบเนี้ยแต่เป็นหมู่บ้านนะและในหมู่บ้านนี้เนี่ยก็จะมีชาวบ้านคนหนึ่งเนี่ยที่เป็นมนุษย์หมาป่าอยู่แต่ไม่มีคนไหนรู้นะว่าใครที่เป็นมนุษย์หมาป่าเพราะว่าเขาเนี่ยจะกลายร่างเป็นหมาป่ามาฆ่าคนอื่นเฉพาะในคืนที่พระจันทร์เต็มดวงเท่านั้นแล้วพอเช้ามาเนี่ยก็กลายร่างเป็นชาวบ้านใช้ชีวิตแบบปกติทำให้ยังไม่มีใครเนี่ยจับได้ว่าไอ้คนไหนเนี่ยคือมนุษย์หมาป่ากันแน่เห็นไหมว่าคล้ายๆกับบอร์ดเกมเลยแต่ว่ามีเรื่องที่ต่างจากบอร์ดเกมอยู่ก็คือถ้าหากชาวบ้านธรรมดาเนี่ยโดนมนุษย์หมาป่าเนี่ยมากัดแล้วเป็นแผลอะไรเงี้ยแต่รอดมาได้อะชาวบ้านคนนั้นจะต้องกลายเป็นมนุษย์หมาป่าต่อคือ feel เหมือนซอมบี้แพร่เชื้อแต่ว่าหมู่บ้านนี้เนี่ยเขาก็จะมีวิธีแก้ปัญหาของเขานะก็คือถ้าหากว่าคุณเนี่ยโดนมนุษย์หมาป่ากัดเป็นแผลใช่ไหมไปหาหมอให้หมอรักษาหน่อยนะหมอก็จะรักษามึงด้วยลูกกระสุนปืนแทนเพื่อที่จะกันไม่ให้เราเนี่ยกลายเป็นมนุษย์หมาป่าคนถัดไปอะไรเงี้ยพูดง่ายๆก็คือยิงทิ้งทีนี้เนี่ยมาวันหนึ่งเนี่ยก็มีมนุษย์หมาป่าเนี่ยออกมาอาละวาดตอนกลางคืนอีกแล้วซึ่งมันผิดปกติตรงนึงก็คือปกติเนี่ยมนุษย์หมาป่าจะออกมาแค่เฉพาะคืนที่มีพระจันทร์เต็มดวงแต่คืนที่มีพระจันทร์เต็มดวงเนี่ยมันผ่านไปแล้วแต่มนุษย์หมาป่าก็ยังมาอาละวาดอีกแปลว่าตอนนี้เนี่ยมันเริ่มบ่อยแล้วก็เริ่มแปลกเกินไปแล้วชาวบ้านเนี่ยก็เลยรวมตัวกันเนี่ยไปว่าจ้างนายพรานมายอมจ่ายเงินรางวัลนำจับให้แบบแพงมากๆซึ่งนายพรานเนี่ยก็เป็นตัวเอกของเรื่องนี้ด้วยนะพอเล่ามาถึงตรงนี้เนี่ยทุกคนก็น่าจะเห็นใช่ไหมว่าแต่ละตัวละครเนี่ยก็ต่างมีอาชีพเป็นของตัวเองด้วยอย่างเช่น ตัวเอกเนี่ยเป็นนายพราน ในบอร์ดเกมเนี่ยก็มีอาชีพนายพรานเหมือนกัน ซึ่งอาชีพนายพรานเนี่ยถ้าเป็นบอร์ดเกมนะความสามารถก็จะประมาณว่าถ้าหากว่านายพรานเนี่ยตายสามารถเลือกอีกหนึ่งคนให้ตายไปด้วยได้ ก็คือ feel แบบจะตายแล้วขอยิงใครก็ได้สักนัดหนึ่งคนที่สงสัยว่าน่าจะเป็นหมาป่านะก็ยิงคนนั้นลากคนนั้นให้ตายไปด้วยอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นเกมหมาป่าในมือถือหรือใน Steam อย่างเกม Wolfville เนี่ยอาชีพนายพรานเนี่ยความสามารถก็คือสามารถวางกับดักไว้ที่ใครก็ได้1คน แล้วถ้าหมาเนี่ยมาตีคนที่เราวางกับดักไว้เนี่ยหมาก็จะตายเอง1ตัว ซึ่งความสามารถนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเหมือนกับหนังเรื่องนี้มากกว่านะเพราะว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยพอนายพรานได้รับข่าวจากชาวบ้านแล้วว่าให้ไปกำจัดหมาใช่ไหมนายพรานก็รีบไปวางกับดักกันตอนเช้าเลย เพื่อที่จะดักจับหมาในตอนกลางคืน ทีนี้ตัดภาพไปที่หมู่บ้านบ้างในเช้าวันนั้นเนี่ยก็มีชาวบ้านที่บาดเจ็บมาแล้วก็ไปหาหมอ ซึ่งเขาก็บอกว่าแผลของเขาเนี่ยเกิดจากการถูกแบบเครื่องจักรอะไรเงี้ยแต่ว่าหมอเนี่ยก็ไม่เชื่อ เพราะว่าหมอดูแล้วนี่มันแผลจากการโดนมนุษย์หมาป่ากัดชัดๆก็เลยต้องยิงทิ้งเพื่อกันที่เขาเนี่ยจะกลายเป็นหมาป่าเพิ่มอีก และในหนังเรื่องนี้เนี่ยตัวละครที่เป็นหมอเนี่ยก็ค่อนข้างเด่นเหมือนกัน ส่วนในเกมออนไลน์ Wolfville เนี่ยก็จะมีอาชีพหมอเหมือนกัน ซึ่งความสามารถก็คือตอนกลางคืนเนี่ยสามารถเลือกที่จะปกป้องได้1คนไม่ให้คนนั้นเนี่ยถูกหมาฆ่าตาย ถ้าหมาตีคนนั้นก็จะขึ้นว่าตีไม่เข้า แต่ว่าถ้าในบอร์ดเกมชีวิตจริงเนี่ย แม้จะยังไม่มีอาชีพหมอเนี่ยแต่ก็มีอาชีพบอดี้การ์ดที่ทำหน้าที่นี้แทนเหมือนกัน ความสามารถคล้ายๆกันก็คือใน1คืนสามารถป้องกันได้1คน ทีนี้กลับมาที่หนังกันต่อ พอถึงคืนที่พระจันทร์เต็มดวงแล้วเนี่ยนายพรานก็วางกับดักอะไรเรียบร้อยและรอที่หมาป่าเนี่ยจะมาติดกับ ส่วนทั้งฝั่งชาวบ้านเนี่ยในตอนกลางคืนก็ต่างพากันกักตัวปิดประตูปิดบ้านกัน บางกลุ่มก็รวมกลุ่มอยู่กันเป็นหลายๆคนเพื่อเจอมนุษย์หมาป่าจะได้ช่วยกันต่อสู้ได้ ตัดภาพไปที่ฝั่งนายพรานเนี่ยปรากฏว่าก็มีตัวอะไรมาติดกับแล้วนะ แต่ว่าไม่ใช่หมาป่า มันเป็นเพียงแค่นกแถวนั้นเนี่ยมาเหยียบกับดักนายพราน แล้วพอนายพรานกลุ่มอื่นที่มาซุ่มดูอยู่แถวนั้นเนี่ยเห็นว่ามีตัวอะไรติดกับก็ต่างรีบวิ่งแย่งกันเข้าชาร์จ เพราะว่าแย่งเงินรางวัลนำจับกันไง ทำให้โดนกับดักของนายพรานตัวหลักเนี่ยที่ตั้งไว้เนี่ย กับดักก็เสียหมดเลยกับดักไปโดนไอ้คนที่อยากจะมาแย่งค่าหัวกันหมดเลยทำให้ตอนนี้เนี่ยนอกจากจะจับหมาป่ายังไม่ได้แล้วเนี่ยกับดักก็ถูกใช้งานกันไปหมดแล้วด้วยทั้งฝั่งหมู่บ้านเนี่ยก็ซวยเพราะว่ามนุษย์หมาป่าเนี่ยบุกมาแล้วแล้วก็จัดการพวกชาวบ้านที่อยู่รวมตัวกันในบาร์ทำให้ชาวบ้านในบาร์เนี่ยตายกันหมดเลยทีนี้พอตอนเช้าเนี่ยชาวบ้านก็เข้าสู่ช่วงประชุมกันแล้วเหมือนบอร์ดเกมเลยพวกเขาก็คุยกันก็เริ่มหงุดหงิดกันแล้วคือสงสัยกันอะไว้ใจใครไม่ได้เลยใครกันแน่ในหมู่พวกเราเนี่ยที่เป็นมนุษย์หมาป่า ทีนี้ก็เลยมีเหมือนเป็นนายอำเภอเนี่ยมาเสนอว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย ให้พวกเราเนี่ยบอกไหมว่าแต่ละคนเนี่ยอยู่ที่ไหนเมื่อคืน แล้วก็แบบมีใครระบุได้ไหมมีพยานบอกได้ไหมว่าอยู่ไหนถ้าหากว่าใครเนี่ยไม่มีพยานบอกได้ว่าอยู่ที่ไหนเนี่ยคนนั้นก็อาจจะมีสิทธิ์ที่จะเป็นมนุษย์หมาป่าให้เราเนี่ยขังในพวกคนที่น่าสงสัยพวกนั้นไว้สรุปก็คือชาวบ้านก็จับคนที่น่าสงสัยเนี่ยขังกันเองหลายคนเลยรวมถึงไอ้นายอำเภอที่เสนอความคิดนี้เนี่ยก็ถูกจับขังด้วยเพราะว่าไม่มีพยานคนไหนบอกได้ว่าในคืนนั้นนายอำเภออยู่ที่ไหนสรุปตอนนี้ก็คือคนที่น่าสงสัยเนี่ยถูกจับไว้ในคุกหมดแล้ว แล้วพอคืนพระจันทร์เต็มดวงมาถึงเนี่ยปรากฏว่านายอำเภอเนี่ยเริ่มมีอาการแบบชักกระตุกเฮ้ยเหมือนจะแปลงร่างเป็นมนุษย์หมาป่าแล้วเปล่าไม่รอช้าไอ้คนที่เฝ้าอยู่หน้าประตูเอาลูกซองยิงใส่เลยยิงใส่นายอำเภอ แต่สรุปคือนายอำเภอเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้เป็นมนุษย์หมาป่านะเขาแค่เป็นโรคลมชักแล้วเขาก็แค่แบบอาการกำเริบอะชักเฉยๆอะกูไม่ได้จะกลายร่างซะหน่อยเนี่ยแต่เรียบร้อยโดนลูกซองก็แตกไปหนึ่งซึ่งไอเหตุการณ์ลักษณะนี้แบบในหนังเนี่ยในชีวิตจริงเนี่ยเกม Wolfville เนี่ยก็มีเหมือนกันนะคือมันจะมีอาชีพที่เป็นมือปืนสามารถยิงคนได้2นัดคือพอมือปืนสงสัยใครเนี่ยมันก็จะยิงคนนั้นทั้งที่จริงๆแล้วคนนั้นเนี่ยเขาอาจจะเป็นอาชีพคนดีก็ได้เป็นหมอหรือเป็นนายอำเภอแบบนี้ก็ได้ไงแต่ภาพไปทางฝั่งนายพรานในคืนนั้นเองเนี่ยนายพรานก็วางเหยื่อเอาไว้ล่อมนุษย์หมาป่าเหมือนกันซึ่งเหยื่อเนี่ยก็คือชาวบ้านนั่นแหละเอามาเป็นตัวล่อหมาป่าให้ออกมาซึ่งหมาป่าก็ออกมาจริงนะทีนี้ก็เกิดการต่อสู้กันระหว่างนายพรานกับหมาป่านายพรานก็ยิงหมาป่าไปทีหนึ่งแต่สุดท้ายเนี่ยนายพรานก็พลาดท่าให้หมาป่านะหมาป่าเนี่ยกำลังจะฆ่านายพรานละแต่หมาป่าเนี่ยก็ไม่ฆ่าเหมือนมันคิดอะไรของมันก็ไม่รู้แล้วก็โดดหนีไปสรุปนายพรานรอดและยังทำให้หมาป่าเนี่ยบาดเจ็บได้ด้วยเพราะว่านายพรานยิงหมาป่าโดนไปครั้งหนึ่งทีนี้เช้าวันถัดมาเนี่ยชาวบ้านก็เตรียมตัวดูกันได้เลยว่าใครที่มีบาดแผลโดนยิงเนี่ยคนนั้นก็น่าจะเป็นมนุษย์หมาป่าแน่ๆก็คือมนุษย์หมาป่าเนี่ยโดนยิงแล้วถ้าเช้ามาเนี่ยกลายร่างเป็นมนุษย์ธรรมดาเนี่ยบาดแผลเนี่ยมันก็จะยังอยู่เหมือนเดิมแหละซึ่งสรุปแล้วเลยก็คือคนที่เป็นมนุษย์หมาป่าเนี่ยก็คือหมอนั่นเองไอหมอฝึกหัดเนี่ยแดเนียลเนี่ยจริงๆแล้วเป็นมนุษย์หมาป่าแต่ว่าแดเนียลเนี่ยก็ไม่รู้ตัวเพราะว่าเวลาที่เขากลายเป็นหมาป่าเนี่ยเขาจะจำอะไรไม่ได้เลยรู้สึกตัวแค่ตอนกลางวันที่เป็นชาวบ้านนี่แหละและด้วยความที่แดเนียลเนี่ยก็เป็นคนดีมีจิตใจดีพอเขารู้แล้วว่าชิบหายแล้วกูคือมนุษย์หมาป่านี่หว่าเนี่ยเขาก็เลยไปมอบตัวกับนายพรานเลยสารภาพโอเคทีนี้ก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นอีกมากมายเช่นชาวบ้านเนี่ยจะประหารแต่จะสรุปให้เลยละกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้แดเนียลหรือมนุษย์หมาป่าเนี่ยก็ไม่ถูกฆ่าเพราะว่านายพรานเนี่ยเห็นว่าแดเนียลจริงๆแล้วก็เป็นคนที่มีจิตใจดีแล้วต่อให้กลายร่างเป็นหมาเนี่ยก็น่าจะฝึกได้อยู่นายพรานก็เลยรับให้แดเนียลเนี่ยเข้าทีมติดตามนายพรานไปที่อื่นกันต่อ ไปกำจัดหมาป่าตัวอื่นกันเดี๋ยวฝึกให้เองนี่ก็เป็นสรุปคร่าวๆนะคืออยากให้ไปดูหนังเต็มกันเพราะว่าจริงๆมันมีหักมุมช่วงท้ายๆมากกว่าที่เล่ามาอีกอันนี้ก็เป็นแค่สรุปสำหรับคนที่อาจจะแบบเล่นเกมมาแล้วอินแล้วคิดว่าเฮ้ยมันน่าจะมีหนังที่เป็นแบบเนื้อเรื่องแบบที่กูเล่นเกมหรือบอร์ดเกมมาบ้างนะอะไรเงี้ยแหละแล้วถ้าใครที่รู้สึกยังไม่เต็มอิ่มเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเล่นเกม Wolf View ให้ดูกันต่อเลยว่าเราจะได้เป็นชาวบ้านอาชีพไหนกันหรือว่าเป็นมนุษย์หมาป่าตัวไหน โอเคเปิดเกมมาก็สุ่มห้องก่อนเลยอันนี้ก็คือหมู่บ้านที่เราอยู่นั่นเองมีคนทั้งหมด16คนซึ่ง16คนทั้งหมดเนี่ยไม่รู้จักใครสักคนเลยนะคือสุ่มมาเจอคนแปลกหน้ากันหมดอะบางห้องเนี่ยก็จะใส่กันยับเลยก็คือเกมด่าพ่อออนไลน์ดีๆนั่นเองสนามอารมณ์ตัวผมเนี่ยก็คือคนที่13นั่นเองซึ่งตำแหน่งนี้ก็ถือว่าดีอยู่นะเพราะว่าคนที่จะตายคนแรกๆเนี่ยส่วนมากจะเป็นคนที่อยู่ตรงกลางๆกันเพราะมันจิ้มสะดวกจิ้มถนัดนิ้วอะไรเงี้ยอันนี้กูคิดไปเองอะต่อมาก็เป็นช่วงการสุ่มบทแล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยก็คือบทที่เราได้เนี่ยก็คือศาลเตี้ยหรือว่ามันก็คือบทมือปืนนั่นเองแต่ต่างจากมือปืนตรงที่ความสามารถคือเราเลือกได้2 action ว่าเราจะยิงคน1ครั้งหรือเราจะเปิดบทคนอื่นดู คือ2อย่างเนี่ยทำได้อย่างละครั้งเท่านั้นและใน1วันก็ทำได้แค่1อย่างแล้วก็เข้าสู่คืนแรกของหมู่บ้านที่สยองขวัญหมู่บ้านนี้นะ ก็ไม่รู้ว่าคืนนี้เนี่ยหมาจะตีใครชาวบ้านคนไหนที่จะตายเป็นคนแรกแบบที่ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยตายตั้งแต่คืนแรกก็มีแล้วก็เช้าจนได้ก็มีคนตาย1คนคนนี้เนี่ยบทก็เป็นเซียซะด้วยถือว่าตึงเลยเพราะว่าเราจะไม่มีข้อมูลอะไรเลยคนที่ส่องได้เนี่ยก็ตายห่าไปแล้วเห็นไหมมีคนพิมพ์ด้วยว่าแม่นจัดเนี่ยหมายถึงแบบหมาแม่งแม่นจัดตีคืนแรกก็โดนเสียแล้วเช้าวันแรกในช่วงของการประชุมเนี่ยชาวบ้านก็คุยกันไปทั่วเลยสัพเพเหระร้อยพ่อพันแม่คือไอ้พวกนี้ไม่ใช่เพื่อนกูนะกูไม่รู้จักนะเกมมันสุ่มมาให้มันจะหยาบลามกจกกระเปดก็ไม่เกี่ยวกับกูนะแล้วพอเข้าสู่ช่วงโหวตเนี่ยไอ้เบอร์10แม่งโหวตกูเฉยเลยแล้วเบอร์15ก็โหวตตามอีกคือทั้งเกมกูยังไม่ได้พิมพ์อะไรเลยมันก็จะเล่นกูซะแล้วก็น่าจะเป็นการสุ่มโหวตนั่นแหละแต่เขาเนี่ยหารู้ไหมว่ากำลังเล่นกับคนมีปืนผมก็เลยพิมพ์ถามไปว่า และหลังจากที่ผมขู่ว่ามีปืนเนี่ย เหลือแค่เบอร์10ที่ยังจิ้มผมอยู่ผมก็เลยไม่รอช้ารีบโชว์ skill เทพส่งกระสุนเข้าสู่หัวของเบอร์10หวังว่าจะได้พิชิตหมาแบบเน้นๆคือมันโหวตมั่วมันจะเล่นกูไงกูก็ต้องป้องกันตัวไว้ก่อนแต่สรุปพอยิงมันไปปุ๊บเนี่ยปั้งมันเป็นนายอำเภอไอ้สัสพอดเดียวกับหนังเป๊ะคนในหมู่บ้านนี่ก็เอ้าเอ้ากันใหญ่เลย <laughs> ก็มันจิ้มกูอะ และในเช้าวันแรกเนี่ยก็ผ่านไปสรุปชาวบ้านเนี่ยยังไม่ได้โหวตใครนะและในคืนที่2ในหมู่บ้านอันเงียบสงบแห่งนี้เนี่ยมีคนตายถึง2คน ก็คือเป็นผู้สงสารทั้งคู่เลยผู้สงสารความสามารถก็คือสามารถชุบชีวิตได้แต่ว่าตอนเนี้ยตายคู่แล้วเนี่ยคนหนึ่งโดนผู้คุมขังเนี่ยขังแล้วก็ประหารคือผู้คุมขังความสามารถก็คือขังคนอื่นได้แล้วระหว่างที่อยู่ในห้องขังเนี่ยก็สอบสวนกันได้ไอคนที่ถูกประหารเนี่ยอาจจะพูดจาไม่เข้าหูหรือทำตัวน่าสงสัยแหละเขาก็เลยตัดสินใจยิง
ชาวบ้านยิงกันมั่วเลยทีนี้
ส่วนอีกคนนึงก็คือเบอร์3เนี่ยเป็นผู้ส่งสารเหมือนกันถูกหมาป่าฆ่าปกติ แต่นอกจากนี้ก็ยังมีข่าวดีก็คือก่อนที่ผู้ส่งสารจะตายเนี่ยเขาได้ชุบเซียให้เราได้ทันทำให้ในตอนเช้าวันนี้เนี่ยเซียเราจะฟื้นมาจากความตายแล้วพอเซียฟื้นขึ้นมาเนี่ยเซียก็ให้ข้อมูลเลยว่าคืนแรกเนี่ยส่องเบอร์1มาเบอร์1ดี ส่วนผมเนี่ยเงียบมาสักพักแล้วก็พิมพ์สักหน่อยว่าแบบเอ้ยชาวบ้านยิงกันมั่วเลยกูก็ยิงนายอำเภอผู้คุมขังก็ยิงผู้ส่งสารยิงชาวบ้านทั้งนั้นเลยไม่ได้ยิงหมาสักตัวเลยแต่ว่าทุกคนเนี่ยก็เข้าใจผมนะเพราะว่าไอ้เบอร์10มันบุจิ้มผมไงผมเลยต้องยิงป้องกันตัวเนี่ยทุกคนก็ไม่ได้ว่าอะไรทีนี้ทุกคนยังไม่ลืมใช่ไหมว่าบทของเราเนี่ยคือศาลเตี้ยเรายิงไปแล้วก็จริงแต่เรายังเหลือ action อีกหนึ่ง action ก็คือการเปิดบทคนอื่นดูผมก็เลยพิมพ์ถามชาวบ้านเลยว่าเปิดบทใครดีแต่ด้วยความที่ว่ามันไม่มีข้อมูลอะไรเลยเราไม่รู้จะสงสัยใครดีนะมันสงสัยทุกคนนะ ผมก็เลยตัดสินใจจะเปิดบทเบอร์12ดีไหมชุดสวยดีผมก็ถาม12ว่าแบบจะสารภาพดีๆหรือจะให้กูเปิดบทแต่ปรากฏว่า12เนี่ยบอกมาว่าเขาเป็นผู้ถูกสาปนะผู้ถูกสาปก็ถือว่าอยู่ทีมชาวบ้านนะแต่ถ้าถูกหมาตีเนี่ยเขาจะกลายเป็นหมาพอ12เนี่ยสารภาพมาแล้วเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยงั้นก็ไม่จำเป็นต้องเปิดบท12แล้วมั้งกูไปเปิดบทคนอื่นดีกว่าก็เอาเป็นว่าไอ้เบอร์9แล้วกันเนี่ยดูหน้าตาชั่วร้ายจริงๆเปิดบทมันปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าเบอร์9คือผู้ถูกสาปเอ้าแล้วตะกี้ไอ้12บอกมันเป็นผู้ถูกสาปแต่เกมเนี่ยมีผู้ถูกสาปแค่คนเดียวนะแปลว่า12เนี่ยโกหกแล้วแต่ผมเนี่ยก็บอกทุกคนไม่ทันแล้วเพราะว่ามันหมดเวลาประชุมแล้วแล้วมันก็เป็นตอนกลางคืนแล้วด้วยก็เลยคิดว่าโอเคเดี๋ยวเราจะรอแฉมันในวันพรุ่งนี้ตอนเช้านี่แหละแล้วพอวันต่อมาเนี่ยปรากฏว่าผมเนี่ยโดนสาปก็คือมันจะมีบทที่สาปคนอื่นได้อยู่ทำให้คนนั้นเนี่ยพูดไม่ได้แล้วก็จะตายในวันถัดไปด้วยสรุปในวันนี้เนี่ยผมทำ action อะไรไม่ได้เลยพูดก็ไม่ได้โหวตก็ไม่ได้รอตายอย่างเดียววิธีเดียวที่ผมจะรอดได้เนี่ยก็คือในวันนี้เนี่ยตอนโหวตกันนะชาวบ้านต้องโหวตให้โดนไอ้คนที่มันสาปผมเท่านั้นแล้วคนอื่นเนี่ยก็ไม่ได้รู้ด้วยนะว่าตอนนี้ผมถูกสาปอยู่เพราะว่าผมพูดอะไรไม่ได้ไงแล้วมันก็แบบเห็นแค่เราอะมีแค่เราเท่านั้นที่จะรู้ว่าตัวเองโดนสาปเนี่ยคนอื่นอาจจะคิดว่าเราแค่เงียบไปเฉยๆก็ได้แล้วในวันนั้นเนี่ยชาวบ้านก็สรุปว่าจะโหวตเบอร์16กันแน่นอนว่าผมก็ต้องภาวนาให้ไอ้เบอร์16เนี่ยเป็นผู้สาปส่งเพราะว่ามันเป็นคนสาปเราถ้ามันตายเนี่ยเราจะหลุดจากคำสาปนี้แต่ผลสรุปออกมาก็คือ16คือผู้คุมขังโอ้โหเกมนี้โคตรย่อยยับส่วนเราที่ถูกสาปก็ตาม step เลยต้องตายตอนกลางคืนเรียบร้อยกูแตกและในคืนนี้หมาก็ฆ่าไปอีก1คนและเช้าวันถัดมาหมาก็ลุมโหวตเบอร์5ซึ่งเบอร์5เนี่ยคือผู้สาปส่งพอหมาฆ่าผู้สาปส่งได้แล้วเนี่ยตอนนี้จำนวนหมาเนี่ยก็เยอะหรือว่าเท่ากับจำนวนชาวบ้านแล้วหมาก็เป็นฝ่ายชนะไปเลยจบเลยและในแชทตอนนี้เนี่ยก็เหมือนคนตายเนี่ยกำลังเถียงกันอยู่นะสรุปก็ประมาณนี้แหละเกมนี้ก็ถือว่าสนุกแล้วก็ฆ่าเวลาได้ดีเลยนะ feel เหมือนเราได้เล่นบอร์ดเกมหมาป่ากับเพื่อนจริงๆเลยเป็นได้ทั้งเกมสร้างมิตรภาพสร้างความสนุกสร้างศัตรูสร้างสนามอารมณ์